วิวเช้านี้ สวยงามมากเลยค่ะ มี หมอกนิดๆเมฆ บนท้องฟ้าสวยงามมากเลย เรากำลังเดินทางไปทะเลค่ะ เก็บบรรยากาศ ข้างทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ รับชม กัน อย่างเพลิดเพลินนะคะ สวยงามมากเลย ท้องฟ้ายามเช้า
ภาคใต้
ที่นี่จังหวัดภาคใต้ค่ะ อากาศ สดชื่นมากเลย ไม่มีค่า
PM 2.5
PM 2.5 ค่ะ มีก็น้อยนิด
อากาศบริสุทธิ์มาก
อากาศบริสุทธิ์มากเลย อำเภอสิชลค่ะ รับบรรยากาศ รับอากาศดีๆค่ะ
บ้านเพื่อนอากาศเป็นไง
ที่บ้านเพื่อน อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
คอมเมนต์ มาบอก
ใครอยู่จังหวัดอะไร คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ตอนนี้ ภาคกลาง ค่า
PM
PM สูงมากเลยนะคะ
2.5
เมื่อก่อนก็อยู่กรุงเทพค่ะ พอดีมา พักอยู่บ้านลูก ที่นครค่ะ มาเจออากาศสดชื่นดีค่ะ ดีมากเลย นี่เวลาเช้านะคะ 7 โมงกว่า อากาศยังสดชื่นขนาดนี้เลยค่ะ
ต้นไม้ที่
ดอกอุไร พระบานสะพรั่งเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ มาแบ่งปันกันนะคะ ธรรมชาติ แบบบ้านๆค่ะ นี้เราเข้ามาในเขตชุมชน ตัวจังหวัด
ไหนตลาดกันเหรอ
สี่แยกค่ะ ติดสี่แยกค่ะ ดีเลยค่ะ ธรรมชาติสวยค่ะ